สวัสดีมิตรรักแฟนบีทุกท่านนะครับผมวันนี้นะอยู่ใน ID ของคุณชินยะนะเป็น ID สายฟรีพลังเกือบ 10M นั่นเองนะก็เอาจริงมันก็ห่างจาก 10M ค่อนข้างเยอะแหละแต่ว่าน่าจะเป็น ID สายฟรีที่เคยเห็นนะว่าพลังน่าจะค่อนข้างเยอะที่สุดแล้วสำหรับเซิร์ฟเรานะหรือถ้าใครมีเยอะกว่านี้อยากส่งเข้าประกวดนะก็เฟซส่วนตัวหรือว่าทางเพจก็ได้นะแต่ว่าทางเฟซส่วนตัวก็จะเร็วหน่อยแล้วกันนะเพราะว่าเฟซส่วนตัวเนี่ยจะอยู่จะเห็นบ่อยจะเห็นเขาเรียกอะไรเห็นทั้งวันอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นเพจเนี่ยผมต้องสวิตช์ไปนะบางทีอาจจะไม่ค่อยว่างนะโอเคก็นี่แหละใครมีสุดกว่านี้ที่เป็นสายฟรีนะลองส่งเข้าประกวดได้นะอันนี้นะ เลเวล99 พลัง9,200,000 กว่าๆนะ แล้วก็นี่แพ็คเติมครั้งแรกยังอยู่นะนี่แพ็คยังอยู่นี่แพ็คอิโนเอะนี่เติมครั้งแรกนี่ก็ยังอยู่นะ ตึงๆ ต้องเรียกว่า เอาจริงหลายๆคนอ่ะมันสามารถทำได้เว้ยที่เป็นสายแบบสายฟรีแล้วพลังเป็น10 10 ล้านก็สามารถทำได้เซิร์ฟนอกต่างประเทศเนี่ยเขาก็ทำได้มันอยู่ที่การวางแผนการใช้จ่ายทรัพยากรนะแล้วก็ การเก็บออมเศษแดง แล้วก็ปั้นเฉพาะตัวที่แบบอาจจะเป็น meta หรือตัวที่แบบไว้แบกของเราได้อะไรประมาณนี้นะมันถึงจะอยู่รอดถ้าแบบไปใช้จ่าย มั่วซั่วแบบชอบตัวนี้ก็ปั้นตัวนี้ชอบตัวนี้ก็ปั้นตัวนี้อะไรเงี้ยอย่างนั้นอ่ะมันจะไม่ค่อยสุดและอีกอย่างก็คือมันจะไปได้ไม่ค่อยไกลโอเคมาเริ่มจากแรกเลย ไอ้นี่พลังอันดับหนึ่งนะ VIP เลเวล99 VIP มันได้ที่ VIP 6 นะไม่ถึง 7 ด้วยซ้ำ อันดับ2นี่ก็จะเป็น VIP 8 หรือ 9 ไม่รู้นะที่มีโซไอเซียนจำไม่ได้ละ ส่วนมากคนอื่นเขาก็น่าจะเป็น เนี่ยนะส่วนมากก็น่าจะมีโซไอเซนกันหมดนะ คนที่เนี่ยต่ำกว่าเนี่ยเห็นไหม ไอเซนแบบเยอะมากแต่คุณชินยะนี่คือแบบ เนี่ย มีช่อง YouTube นะลองไปติดตามแล้วกันนะผมยังไม่ได้ไปหาข้อมูลอะไรมากก็คือเขาให้ ID มารีวิวสายฟรีนะผมก็ยินดีเพราะว่าเป็น ID ที่ เอาจริงเราเคยเลิกสายฟรีไปนานสักพักแล้วแหละ <laughs> โอเคก็มีคนอยากให้กลับไปเล่นนะแต่ว่าก็ไม่ได้ไปขนาดนั้นโอเคแล้วก็อีกอันหนึ่งก่อนมาตอบคอมเมนต์ก่อนมีคนถามว่าผมทำ quest อันนี้เสร็จหมดแล้วทำไมผมเอาอิจิโกะไม่ได้เนี่ยมันจะมี quest อยู่ทั้งหมดเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 16 quest นะเวลาเราเสร็จเนี่ย4อย่างเสร็จอันทางบนซ้ายเนี่ย4อันเนี่ย4 quest แล้วก็กดคลิกซ้าย1ทีมันก็จะรับของรางวัลได้อันขวาพอเสร็จอันขวาปุ๊บ4อันแล้วกดคลิกซ้ายไป1ทีจะว่าคลิกซ้ายอีกกดจิ้มไป1ทีนะผมเล่นในคอมโอเค ซ้ายล่างก็เหมือนกันเวลาเราเสร็จ4อันปุ๊บเราก็กดจิ้มไป1ทีขวาล่างเสร็จ1อันปุ๊บก็กดจิ้มไป1ทีมันก็จะได้รางวัลละก็คือเราต้องมากดถ้าไม่ได้กดเนี่ยมันก็จะไม่ได้โอเคมาเริ่มกันเลย สำหรับ ID สายฟรีของคุณชินยะนะ โอ้ทอง 272M นะเอยเยอะชิบหาย โอเคมาดูตั้งแต่ของดองก่อนเลยละกันของดองอันนี้ของ SSR มี 600 กว่า อันนี้มี ตัวของ UR มี 51 อันอันนี้กล่องต่างๆนานาก็มีอย่างละเป็น 55 กล่อง 10 กล่องวันนี้เศษแดงเหลือ 59 อัน หินม่วงเหลือ 22 อัน แล้วก็ อันนี้เหรียญโกอ๋ออันนี้แลกกิจกรรมโอเค อันนี้มันหมดยังเนี่ย เอ้ยมันหมดแล้วนี่ เอ้ยไม่ใช่หมดแล้วดินี่อันนี้ไม่แน่ใจเขาจะแลกอะไรนะ แต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาก็คงแลกอย่างแหละไม่เป็นไรโอเค แล้วก็ของนี่ก็ พื้นๆนะ แต่ว่า เป็นสายฟรีเล่นได้ขนาดนี้ก็ต้องถือว่ายอมใจนะ เพราะถ้าเป็นผมเนี่ยส่วนมากก็คือถ้าผมเกมไหนที่ผมจะเล่นจริงนะ ต่ำๆเลยคือ Battle Pass เนี่ยก็จะจัดไม่ใช่ Battle Pass ต้องบอกว่าแพ็คเติบโต ส่วนมากผมจะจัดเป็นทางด้านของแพ็คเติบโตซะมากกว่านะ ถ้าเล่นเกมไหนแล้วนะ มาเริ่มดูกันตัวละคร
生半可な気持ちで。
ตัวละครมีทั้งหมด 115 ตัวนะ ตัวที่ยังไม่มี ไอเซนนี่ตัวใหม่นะ แต่ว่าเขาสุ่มเลยนะ มี 57 เศษ โอเค ก็อีกไม่นานน่าจะได้อยู่ ไอเซนยังไม่มีนะ แล้วก็เบียคุยะกิจกรรมก็ขายอีก 19 เศษนะ น่าจะใช้ สุ่มฟรีหรือไม่ก็ใช้หยกไปด้วยประมาณนั้นแหละ ตอนกิจกรรมประมาณนี้ เนมฮาโลวีนยังไม่มี โนเอลยังไม่มี อันนี้ก็น่าจะพลาดแล้วพลาดเลยนะ แล้วก็คีระ ยังไม่มี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12อ่ะ12 ตัวละครที่ยังไม่มีนะชุนซุยก็น่าจะใกล้แหละประมาณ 12 ตัวละครที่ยังไม่มีนะ โอเค มาเริ่มดูตัวละคร ตัว damage หลักเขานี่จะเป็นทางด้านของซันหนุ่มนะ เอาจริงถ้าจากที่คุยกันไม่ผิดนะ คือเขาจะเล่นเป็นทางด้านของ สาย speed นะ เพราะว่ามันจะได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปได้ค่อนข้างไกลหน่อยนะ ถ้าเรา damage ถึงอะสาย speed อะสามารถชนะสายพวกสายถึกได้อันนี้เรื่องจริงมาก โอเคอ่ะซันหนุ่มอยู่ที่ 5 ดาวนะนี่ rune แดงก็ใส่ของตัวละครอื่นไป 6 เม็ดอุปกรณ์ปลุกไป 1 ขั้นนะ แล้วก็นี่พลังโจมตีอยู่ที่ 250,000นะ ถือว่าค่อนข้างสูงอยู่นะ กรอบคุณภาพประกอบอาวุธตันนะ ส่วนโซใส่เป็นทางด้านของโซคิกับโซ โอมาเอดะนะ ต่อไปจะเป็นทางด้านของมุงเอสึนี่ประมาณนี้ 5 ดาวปลุกตื่นไปที่เรียบร้อย ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะ นี่ คิกับ อิจิโกะอ่ะลืมชื่อ โอเค ซุยฟงนะ 5 ดาวตึงๆนะอันนี้ก็ถือว่า damage แรงนะ200,000อันนี้2524นี่ พลังโจมตี 270,000เลยนะ เยอะเยอะมากๆนะสำหรับซุยฟง โอเค อันนี้เป็นโซมือเปื้อนเลือดกับทางด้านของโซ ลุงซันนะ นึกอยู่ <laughs> สมอง error นะช่วงนี้ โอเค อันนี้งิน UR นะ ถือว่ามีงินเนี่ย ผมถือว่าโอเคมากๆนะ เพราะว่ามันใช้แบบ loop หอคอยได้กรณีที่แบบเราผ่านชั้นที่บอทมันเปิดก่อนแล้ว เนี่ยถือว่าดีมาก โอเค ใส่เป็นโซมองกระจ่างกับโซ โคมามุระ ต่อไปจะเป็นฮอลโลจิโกะนะ 5 ดาวตึงๆนะนี่ 5 ดาวเท่าของผมแหละ โซใส่เป็นโซทำร้ายกับโซอิชิดะเหมือนของผมเป๊ะๆเลยนะนี่พลังโจมตี 201,000 โอเค ต่อไปจะเป็นเบียคุยะนะ ก็ 5 ดาวอยู่แล้วนะ นี่ ถือว่า ID นี้ถือว่าไกลอยู่นะ ตัวอีเวนต์2ตัว 5 ดาวปลุกตื่นเป็นที่เรียบร้อยเนี่ย โซตึงตากับโซไอเซนนะนี่ สายฟรีนะ สายฟรีโซไอเซน 5 ดาวตรงสายนะนี่ดูเอาไว้ นี่ โคตรสุดนี่ คนจริงบอกเลย <laughs> คนจริง โอเค ต่อไปโยริจิ นี่ปลุก อาวุธยังไม่ได้ปลุกตื่น แล้วก็โซใส่เป็นโซนี้ จริงเปลี่ยนน่าจะดีกว่า โอเค ต่อไปจะเป็นไวอิจิโกะนะ ก็ 5 ดาวนะ อาวุธปลุกตื่นไปที่เรียบร้อย โซใส่เป็นทางด้านของโซ ขนนกกับโซซาโดะ จริงถ้าเล่นเป็นสาย speed เนี่ย ถ้าเราได้เปิดก่อนคู่ต่อสู้เนี่ย โซใส่เป็นทางด้านของโซล่างเศษเสี้ยวน่าจะดีกว่า เดี๋ยวดูก่อนมีไหมเนี่ย ใส่เป็นทางด้านของโซล่างเศษเสี้ยวนะ แล้วก็อันล่างก็ใส่เป็นอันที่มันสามารถช่วย boost ทีมได้ เดี๋ยวนะ ขอดูก่อน โซล่างเศษเสี้ยวเขาก็มีเยอะอยู่นะ โซ ผมอยากดูโซอัน3อ่ะ จริงถ้ามี เอ๊ะ ตัวละครฮาริเบลเขามีป่ะ ตอนอยู่ข้างล่างเนี่ย ผมจำได้ว่าผมได้พูดถึงฮาริเบลด้วย อ๋อ ฮาริเบลไม่มี โอเค นึกว่าแต่มีนะ ถ้ามีฮาริเบลเนี่ย ทำโซฮาริเบลเนี่ยค่อนข้างคุ้มมาก โอเค มา ตัวถัดไปจะเป็นทางด้านของเนลมานะ ก็4ดาวไม่ได้ปลุกตื่นหน้านี้ โอเค ก็โซอะไรใส่ที่ประมาณนี้ ต่อไปจะเป็นทางด้านของลูเคียนี่ ถือว่าเอามาเป็นตัว buff damage นะ buff ทีมได้ค่อนข้างดี โอเค โซใส่เป็นร่างเศษเสี้ยวนะนี่ เป็นตัว buff ควรจะใส่โซอย่างนี้ โอเค ปูยามะอะไรพวกนี้ ต่อไปเป็นตัวละครพื้นๆนะ ก็ไม่ได้มีอะไรมาก แต่ว่าก็ยังพอใช้งานได้ ก็คือก็สะสมตัวละครนะ แล้วก็เลือกปั้นเอาว่าจะเอาตัวไหนนะ แล้วแต่ทีม อย่างที่บอกไปนะว่าเขาเล่นเป็นสาย speed แบบยาวๆนะ เพราะฉะนั้นแล้วตัวละครแท้งเขาจะไม่ได้ปั้นนะ ก็คือจะเล่นแค่ทีมเดียว มันจะใช้ทรัพยากรทั้งหมดเนี่ยในการปั้นตัวละครได้ค่อนข้างดี ก็คือแบบมันจะไม่สเปะสปะไปทางอื่นไง แบบไม่ปั้นตัวนี้ที ตัวนี้ที ตัวนี้ที ตัวนี้ทีอะไรเงี้ย ก็คือเรามุ่งไปทางประมาณนี้เลย แล้วก็เก็บทรัพยากรไปปั้นตัวในอนาคตที่แบบเราอยากได้ หรือไม่ก็ตัวที่มันติด meta กว่านี้นะ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวดูโซก่อน โซ เอาจริงโซทองก็มีค่อนข้างเยอะมากๆนะ เยอะนะ ผมว่าใกล้เคียงกับของผมเลย ถือว่าค่อนข้างเยอะเยอะเยอะพอตัวเลย อาจจะไม่ได้ใกล้เคียงของผมหรอก แต่ว่าก็ถือว่าเยอะเยอะระดับหนึ่งเลย โอเค อันนี้เป็นโซช่องที่3ที่ยังไม่ได้ผสมนะ ก็ เอาจริงโซอย่างเงี้ยควรผสมแล้วก็ทำไว้ก็ดีนะ เนี่ย มีเยอะอยู่ เนี่ย อย่างน้อยทำมา อย่างน้อยแลกมาแล้วก็ทำ3ดาวใส่ให้ตัวละคร ผมว่ามันค่อนข้างคุ้ม อย่างน้อย stat มันเพิ่มมาค่อนข้างดีนะ 2% บ้าง 3% อะไรพวกเนี้ย แต่ว่ามันเพิ่มทั้งทีม พลังเราจะเพิ่มมาเยอะมากๆนะนี้ ก็หลายอันเลยยังไม่ได้ทำนะ เอาจริงโซช่อง3ผมก็ยังไม่ได้ไม่หมดนะ ยังขาดอีก 3-4 อันมั้งที่ยังไม่ได้ทำนะ ส่วนมากจะเป็นพวกเนี่ย ไอเซน เนี่ย 3 4 5 ตัวประมาณนี้แหละของผมที่ยังไม่มีนะ โอเค มาเดี๋ยวเรามาดู arena กันนะ เขาบอกว่าเขาก็ตี arena เนี่ยได้ที่1ค่อนข้างเยอะนะ ก็คือตีได้แทบจะทุกคนนะ นี่ ดูเลยก็อาจจะมีแพ้บ้างนะ แต่ว่าส่วนมากก็คือจะเป็นชนะ ส่วนตัวละครที่เขาใช้นะ ทีมโจมตีใช้เป็นประมาณนี้ อ๋อ เขาไม่ได้ใช้ไวจิโกะ ผมว่าไวจิโกะควรจะใช้นะ มาเดี๋ยวเรามา จัดตัวละครให้เขาใหม่ก่อน เดี๋ยวนะ อ่ะ จัดเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูกัน
生半可な気持ちでいると
โซคิ
死ぬぞ。
อันจริงอันนี้อยากได้โซทำร้ายมากกว่า มีปะ อันนี้เขายังอัพโซไม่เยอะ มีโซเยอะแต่ยังอัพไม่เยอะ โอเค ใส่โซคิไป โซคิอาร่างโอมาเอดะ ตึงตากะ ตรึงตากะไอเซน ได้อยู่ แล้วก็นี้มือเปื้อนเลือดกับ ลุงซัน อันนี้งินกับอันนี้ นี่ มันจะเป็นการช่วย boost damage ทีมได้ค่อนข้างดี โซอันนี้ โซช่อง3ใส่เป็นอันนี้ เพราะเราเอามุเงสึออก เราใส่นี้จะดีกว่า แล้วก็ อุนเคียวล่า อันนี้เอาออก แล้วก็ อันนี้เราใส่เป็น ใส่เป็นอันนี้ก็ได้ สตัน โอเค ประมาณนี้ มาเดี๋ยวเรามาดูกันทีม PVP นะ อันนี้เขาน่าจะตีไปแล้วนะ โอเค เขาบอกว่าเขาตีไปแล้ว แต่ว่าเขามีตั๋วอยู่ เขาบอกว่าสามารถเอาไปตีได้ โอเค มาเดี๋ยวตีสัก5ครั้งละกัน เดี๋ยวตี5คน อันนี้ยังไม่ได้สลับตัวละครนี่หว่า อันนี้เอานี้ออก ใช้เป็นประมาณนี้เราจะได้เป็นทางด้านของหอมังกรกับหอเสือด้วย เพราะหอเสือมันได้อัตราคีกับคี damage ด้วยนะ อันนี้ถือว่าค่อนข้างดี โอเค ตัวละครใส่เป็นลูเคียไป buff damage ก่อน โอเคปะ รอดู ต้องเรียกว่าเป็นสายฟรีที่อดทนนะ ถ้าไม่อดทนอ่ะ มันไม่สามารถทำได้ถึงขนาดนี้ เล่นไปแบบเรื่อยๆ ชิวๆอย่างเงี้ย โอเค
どうだ、すごかろう。
มา ลองดู damage กัน เฮ้ย แต่ว่า speed เขาเยอะอยู่นะ อันนี้เจอกับทีมถึกนะ ทีมถึก ป๊าบเข้าให้ ลองดู ปาดเข้าไป boost damage เข้าไป
捕まって
อันนี้มันน่าจะให้กับซุยฟง โอเค ซุยฟงได้ ถ้าศัตรูตายสักตัวหนึ่งมั้ง น่าจะได้นะ ซุยฟง ได้ปะ อ๋อ ต้อง2ตัว เมื่อกี้งินไม่แน่ใจแล้วงินดูดมาตัวเดียวหรือ2ตัว
黙っていろと言っているの。
เป็นไง บอกแล้วถ้าเราทำทีมมาดีๆ แล้วแบบเซตโซเซตอะไรดีๆอ่ะ ต่อให้เราเป็นทีม speed ถ้าเราได้เปิดก่อนโอกาสชนะมันก็ค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะ เผลอๆเนี่ย ทีมถ้าเป็นทีมแท้งต่อทีมแท้งอ่ะ
見くびられても
เขาเรียกอะไรอ่ะ ถ้าเป็นแท้งต่อแท้งเจอกันอ่ะ
正しいでしょう。
บางทีสมมติอย่างเงี้ย อันนี้สมมุตินะ ถ้าสมมติคนที่ speed เยอะกว่าอีกคนนึง เนี่ยอย่างสมมติอย่างเงี้ย แต่ถ้าเขาเล่นเป็นทีมแท้งเหมือนอีกฝั่งนึงอ่ะ เขาอาจจะปิดอีกฝั่งนึงไม่ได้ และอาจจะโดนอีกฝั่งนึงสวน แต่ถ้ากรณีอย่างเงี้ย เราทุ่ม damage อัดเข้าไปเนี่ย อย่างน้อยเราเก็บเขาได้ก่อน 2-3 ตัว หรืออาจจะเก็บได้แบบเยอะกว่านี้นะ เพราะว่าส่วนมากแล้ว damage มันจะ ไอพวกตัวสายถึกอะไรอย่างเงี้ย ถ้าโดน damage หนักๆเข้าอ่ะ มันก็ไม่ไหวเหมือนกัน เหมือน heal มัน heal ไม่ทันอ่ะ เข้าใจไหม ไอการ heal อ่ะมัน heal ไม่ทัน เพราะเกมนี้มันไม่ได้แบบ ยื้อกันนานเหมือนพวกวันพันแมนอะไรเงี้ยที่แบบตัวละครใหม่ๆเข้ามาไอ้เหี้ยเลือดกันแบบมีเลือดเป็นแบบคนละเป็น10 10หลอดเงี้ยเลือดม่วงเลือดอะไรบ้าง เยอะแยะเต็มไปหมดนะ มันไม่เหมือนแบบนั้น อันนี้คือแบบอาจจะ damage ชุดเดียวตายกันไปเลยได้นะอันนี้ถือว่า เขามาถูกทางแหละ เอาจริงถ้าลูเคียเนี่ยเปลี่ยนเป็นคีระ เปลี่ยนเป็นคีระเนี่ยน่าจะอาจจะ work กว่านี้ เพราะอาจจะมีทางด้านของการตัด heal มาด้วย อีกฝั่งก็จะ heal ได้น้อยลง damage ก็จะโดนเข้าไปหนักขึ้นอะไรประมาณนี้ โอเคมา จัดไปจัดไป ไปต่อไปต่อ
任務完了。
ป๊าบก็ให้ ดูดมา อันนี้จำไม่ได้นะว่างินเขาได้ปลุกตื่นหรือเปล่าไม่น่าจะได้ปลุกใช่ไหม แต่นี่น่าจะได้อยู่
何
ซุยฟงได้อันตีอยู่
少し黙っていろと言っているのだ。
เพราะดูเหมือนมันดูดมาน้อยอ่ะ ถ้าปลุกน่าจะดูดได้เยอะกว่านี้ อันนี้เจออีกฝั่งหนึ่งเป็นทีมฟูถึกเลยนะ แนวหน้าเนี่ยเป็นชิรายุกิ เป็นเนลคริสต์มาส เป็นเนมฮาโลวีนเลย แต่ว่าโดน damage หนักๆเข้าไปเนี่ยมันก็ไม่ไหวเหมือนกัน เอาจริงถ้ามีตัดเลือดเนี่ยก็น่าจะดีกว่านี้อยู่ damage ทำกันไปแบบคนละ3ล้าน 3ล้าน 5ล้าน 10ล้านประมาณนี้ เหมือน damage หลักๆจะอยู่ที่เบียคุยะ อาจจะเพราะว่าเบียคุยะมันได้ ulti ก่อน แล้วเวลาซันหนุ่ม ulti ตัวสุดท้ายเนี่ยศัตรูมันจะเหลือเลือดน้อยนะ ก็อาจจะได้น้อยหน่อย อันนี้กับอันนี้ไปแล้ว อันนี้นี่ไปแล้ว โอเคเดี๋ยวคนนี้ ตีสัก3คนก็พอนะ จะได้ไม่ต้องเปลืองของเขามาก แค่นี้ก็น่าจะพอวัดได้แล้วแหละ อย่าลืมนะ ใครมีสายฟรีตึงๆนะ
すごかろう。
พลังสัก10ล้านเนี่ย 10ล้าน อาจจะ10ล้านบวกเนี่ยกำลังดีๆนะ เอาจริง ต่ำกว่านี้ไม่เอานะ ต่ำกว่านี้ เดี๋ยวถ้ารีวิวอย่างเงี้ยไปมันจะค่อนข้างจำเจ ขอคนที่พลังสัก10ล้านแล้วกันนะ สายฟรีพลัง10ล้านถ้ามีก็สามารถส่งเข้าประกวดได้นะที่Facebook หรือเพจก็ได้นะ ลิงก์อยู่ใน description นะ จัดมา แล้วก็ ยิงเข้าไป 11 ล้าน ตึงๆไหมล่ะ นี่ 12 ล้าน
少し黙っていろと言っているのだ。
ฟันร่วงหมดอะ เป็นไงล่ะ อันนี้ก็ speed เอาจริงคุณชินยะเนี่ย speed ค่อนข้างเยอะนะ จากที่ตีมาเนี่ย คนอื่นเขาเป็น V8 V9 กันเนี่ย แต่คุณชินยะเขา speed แบบ 22,000 อ่ะ ก็คือเยอะกว่าคนที่เขาเป็นสายเติมอีก เดี๋ยวดูก่อน ผมจำไม่ได้แล้วว่าโซอาชูร่ามัน เนี่ย V9 โซอาชูร่า V9 นะ คุณชินยะ V6 คนอื่นก็อาจจะเป็น V9 V อะไรกัน แต่ว่า speed ก็ยังน้อยกว่านะ เนี่ยมันอยู่ที่การ เขาเรียกอะไร มันอยู่ที่การจัดสรรทรัพยากรของเรานะ ว่าเราจะใช้งานได้ดีขนาดไหนนะ อันนี้เดี๋ยวให้เขามาแลกเอา แต่ส่วนมากผมจะแลกเป็นเศษแดงแหละ นี่เดี๋ยวค่อยเข้ามาดูอีกทีหนึ่ง โอเค คลิปวันนี้เอาเป็นประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับ ID สายฟรีพลังเกือบ 10 ล้านนะ ถึงมันจะขาดไปเยอะหน่อยก็เถอะนะ ไม่เป็นไร โอเค ก็ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้ายเพจที่ด้านขวาแล้วกันนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามารับชมถึงตอนนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม